จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะเป็นพ่อค้าขายรถมือสองแต่ก่อนเนี้ย
เป็นพ่อค้าขายรถมือสอง
ใช่แล้วคราวเนี้ยผมทำ VR
โอเค
ผมเลยบอกว่าขอเป็นลูกมือได้ไหม
จากเริ่มจะเอารถไปแต่ง
ใช่
กลับไปชอบรถในร้าน
ใช่ชอบรถในร้าน
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขอเป็นลูกมือ
ใช่ผมไปทำให้ฟรีผมแค่จะเอาวิชาที่มีอ่ะไปทำกับรถเพื่อเอารถขายเพื่อขายรถมือสอง แล้วคราวนี้ก็เลยได้ไปลงแข่งรายการแรก IRC
ครับ คัดเท้า
เข้าที่หนึ่งกับเข้าที่สอง
โอ้
ซ้อมแค่ 48 ชั่วโมง เขาจะล้อผมว่าตัวขี่ 48 ชั่วโมงใช่ที่เขารับปะยางทั่วไปอ่ะด่าว่าแบบเอ้ยเรารู้มากอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โดนด่าบ่อยเราก็เลยแบบอยากรู้จริง
ตีไป 2 วัน ต้องบอกว่าเราอาจจะอยู่เบื้องหลังมานาน
ๆอ่าครับ
แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่เบื้องหน้าเพราะว่าทำเบื้องหลังควบคู่กันไปด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกู
วันนี้อยู่ในช่วง True Story กันอีกแล้วนะครับแล้วก็เราจะมาพูดคุยกับชีวประวัติความเป็นมาแล้วก็กว่าจะมาเป็นไม่ว่าจะเป็นช่างอินฟลูเอนเซอร์หรือบุคคลที่น่าสนใจนะแล้ววันนี้ผมอยู่กับหนึ่งแขกรับเชิญครับแนะนำตัวเองนะฮะน้องชาย
สวัสดีครับผมทองดีคนตกปลาครับผมชื่อในวงการ
นี่ก็เป็นอินฟลูสายตกปลาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ใช่มันเป็นชื่อในคอนเทนต์เฉยๆ
เป็นชื่อในคอนเทนต์
ใช่ครับ
ทำไมคอนเทนต์เราถึงเป็นคนตกปลา
คอนเทนต์ถึงเป็นคนตกปลาเพราะว่าตอนนั้นเหมือน ผมไปสมัครเป็นตากล้อง
ครับ
ของช่องช่องหนึ่ง ที่อยู่ในวงการนี่แหละแล้วคราวเนี้ยคือมันหยิบอะไรไม่ได้แล้วหยิบเบ็ดตกปลามาได้ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยสมมุติว่าอย่างนั้นเป็นเด็กตกปลาแล้วกันแล้วแกล้งมาขอขับรถเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่ากว่าจะมาเป็นทองดีแล้วกันนะ
อ่าครับ
เผื่อแบบน้องๆหรือใครที่แบบว่ากำลังอยากจะเริ่มทำเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียหรือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ่าครับ ครับ
ก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ได้เห็นแนวทางหรือวิธีทางของ
ได้ครับ
ทองดีคนตกปลากัน
อ่าใช่ครับตอนนี้ตก
นะเขาไม่ได้มีความสามารถด้านเดียวในเรื่องของการทำคลิปหรือคอนเทนต์อย่างเดียวด้วยนะ
อ่าครับ
ก็ยังมีความสามารถในการขับรถด้วย
อ่าใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวเราจะ ไปติดตามเขากันว่าชีวประวัติเขามาเป็นยังไงบ้าง
อ่า
เริ่มยังไงเนี่ย ชอบรถก่อนหรือชอบทำมีเดียก่อนหรือชอบอะไรมาก่อน
จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะเป็นพ่อค้าขายรถมือสองแต่ก่อนเนี้ย
เป็นพ่อค้าขายรถมือสอง
อ่าใช่แล้วคราวเนี้ยผมทำ VR ผมหาร้านแถวบ้านบังเอิญไปเจอร้านร้านหนึ่งที่อยู่ข้างบ้านชื่อร้านบุญช่วยประเทศไทย
อ๋อร้านลุงช่วยเหรออ๋อลุงช่วยประเทศไทย
อ่าใช่ครับแล้วคราวเนี้ยผมก็เลย
บ้านเราอยู่แถวไหน
บางนาใช่ครับ
บางนาโอเค
แล้วไปเจอน้าบุญช่วยผมก็เลยได้ติดต่อไปแล้วแบบอยากจะเอารถ
ครับ
VR ไปทำ
อยากจะแต่งวีอา
อ่าใช่
ครับ
แล้วคราวเนี้ยก็ ไปหาเขาปุ๊บถามเขาเขาก็บอกว่าเออมีงบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอะ สนใจเรื่อง KR ตอนนั้นอะ KR มันจอดอยู่ข้างในซึ่งมันเป็นรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้นะผู้ช่วยคือใครตอนนั้นอะ
อ่า ครับ
ใช่
อ๋อ
ผมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นผมขอเป็นลูกมือได้ไหม
เราไม่รู้ว่าเขาดังว่างั้นเถอะ
อ่าใช่ไม่รู้
อ่าโอเค
ผมเลยบอกว่าขอเป็นลูกมือได้ไหม
จากเริ่มจะเอารถไปแต่ง
ใช่
กลับไปชอบรถในร้าน
ใช่ชอบรถในร้าน
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขอเป็นลูกมือ
ใช่
โช้คดีแบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
เขาถามว่าเราอะทำอะไรเป็นบ้างก็เลยบอกว่าก็
แล้วเราตอบว่า
ทำได้นิดๆหน่อยๆแบบจูนคาบูสามฤดูอะไรอย่างเงี้ยของช่างชัยบางน้อยผมไปเจอคลิปของทูทีมอเตอร์ไบค์
อ่า
ใช่แล้วผมก็เลยบอกว่า
คือเป็นคลิปสอนให้ความรู้อ่ะไอ้จูอ่ะขอขยายความของงานจูนขบูสามฤดูหน่อยร้อนฝนแดดเงี้ยเหรอ
ใช่คลิปสอน อ่า ใช่ใช่ร้อนฝนแดดวิ่งได้หมด
อ่า
ใช่แต่จริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าจูนถูกไม่ถูกอ่ะแต่ว่าผมบอกผมเอาอันเนี้ยไปอ้างใช่ผมเอาอันนี้ไปอ้างเพื่อจะขอเป็นลูกศิษย์เฉยๆใช่
ทำแล้วมันวิ่งได้เหรอ อ่า
แล้วจากนั้นเขาก็ให้ผมมาทำ
ไม่รู้แหละกูมโนมาก่อนนะฉันนำเสนอโปรไฟล์ให้น่าสนใจ
อ่าใช่ ใช่ ใช่
เฮ้ยอันนี้ผมจำได้พี่เลยนะ
อ่าใช่
แล้วพี่บุญช่วยตอบว่าไงไม่ใช่ตอบว่าคอวยนะ
เขา เขาหัวเราะกันพี่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนเขา
เออ มันต้องหัวเราะแหละถ้าคนเป็นแล้วไอ้นี่มันมาได้ของมันวะ
ใช่ อ้าว ใช่
เออ
เขาก็เลยรับไว้
อืม
แล้วเขาก็ให้มาทำ KR ให้ติด KR ลีดแตกมาไงก็มาแก้
ไม่แล้วตอนรับไว้เนี่ยถามก่อนว่าเขามี ค่าใช้จ่ายหรือเขามีสวัสดิการหรืออะไรไงไหมหรือว่า
ไม่มีผมทำฟรีผมทำให้ฟรี
อ๋อคือเราตั้งใจมาฝึกงานอย่างเดียวมันไม่รับค่าใช้รายได้
ใช่ ไม่รับรายได้
อ่า
ใช่เขาผมไม่เคยขอเลยคือผมไปทำให้ฟรีผมแค่จะเอาวิชาที่มีอะไปทำกับรถเพื่อเอารถขายเพื่อขายรถมือสอง
ครับ อ่า
ใช่
เรียกว่าไปต่อยอดธุรกิจเรา
ใช่
มาเรียนฟรีแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปทำรถขายได้
ใช่ ใช่
โอเค คอนเซปต์ดี
แล้ว จับพลัดจับผลูก็คือจากเป็นช่างอ่ะเป็นช่างทำรถอ่ะได้เป็นนักแข่งเพราะว่านักแข่งนะผู้ช่วยไม่มี
ครับ อืม อ่า
ใช่แล้วบังเอิญผมตัวเล็ก
ครับ
ใช่เขาก็เลยจับ
ตอนนั้นน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
น้ำหนักประมาณ49 48นี่แหละ
เฮ้ยน้ำหนักดีเลยน้ำหนักดีเลยนี่ถ้าคุมสักหน่อยสัก45นี่เรียกว่า
ใช่ ใช่ เออ
ไปไกล
ครับแล้วคราวนี้ก็เลยได้ไปลงแข่งรายการแรก IRC
ครับ อ่าอะไรกันเนี่ย
มี2รุ่นแบ็กเก็ตกับ53ทรงเชง
53ทรงเชงคัดเท้า
ใช่เข้าที่1 กับเข้าที่2
โอ้
ซ้อมแค่48ชั่วโมงเขาจะล้อผมว่าตัวขี่ 48 ชั่วโมงใช่
ตีไป 2 วัน อืมนี่เป็นที่มาของการเข้าวงการแข่งรถเลยว่างั้นเถอะ
เขาจะล้อผมเงี้ย ใช่ใช่ครับ
เรียกว่ามันเป็นเพราะไอการจูนคาบูสามฤดูนะถ้าน้องๆอยากจะมีโอกาสแบบนี้ไปลองดูคลิปนี้ดู
ครับ
โดยพี่ชัยวังน้อย
ใช่ครับช่างชัยวังน้อย
จากช่องทูที
มอเตอร์ไบค์ใช่ครับ
โมโตไบค์ไปหาดูไป search ดูว่ามันสร้างโอกาสให้เราได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ อ่า
หลังจากขี่ปุ๊บเซ็นสัญญาเลยเด้
ไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรเลยครับใช่เพราะว่าใจผมไม่ได้อยากเป็นนักแข่งรถ
เข้าแล้วนี่ที่หนึ่งที่สองอ่ะ เอ้า
ผมอยากเป็นช่างใช่
ก็ว่าเรียกว่ามีพรสวรรค์ได้นะถ้าพูดถึงว่าคนที่ซ้อมรถแค่48ชั่วโมงหรือ2วันเนี่ย
ครับก็พอขับได้
แล้วมาแข่งชนะได้
ครับ ครับ
ถ้าไปทางนี้ต่อเนี่ยก็น่าจะสุด
อ่าครับ
ทางการแข่งขันเหมือนกัน
ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกว่าอยากจะเป็นแค่ช่าง
อยากเป็นแค่ช่างเพราะว่าผมอ่ะชอบทำแต่ถามว่า test ได้ไหมก็ test ได้แต่ผมอ่ะชอบทำ
ครับ
มากกว่าเพราะว่าอย่างผมไม่มีตังค์ซ่อมรถใช่ไหมผมซ่อมรถตัวเองได้อะไรเงี้ย ใช่แล้วก็คือแต่ก่อนอ่ะเคยโดนช่างแบบว่าที่เขารับปะยางทั่วไปอ่ะด่าว่าแบบเอ้ยเรารู้มากอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โดนด่าบ่อยเราก็เลยแบบอยากรู้จริงๆเพื่อจะรู้ว่าช่างอ่ะเขาเหลี่ยมกับเราหรือเราอ่ะเหลี่ยมกับเขาหรือยังไงหรือผมรู้มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่เออใช่
อืม ครับ หรือว่าเราคิดมากไป อ่า
ผมก็เลยเรียนเป็นช่างเองเลย
แล้วจับพลัดจับผลูยังไงพอเป็นช่างแล้วไปยังไงต่อทีเนี้ยสมดังใจไหมขายรถดีขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นไหมรถมือสองเรา
ขายดีขึ้นครับแต่ว่าตอนนั้นเหมือนติดรถเกินไปก็คือซื้อมาแล้วเราไม่ยอมขายไปเราดันเก็บรถไว้
อ๋อแต่งแล้วก็รักมันว่างั้นเถอะ
ใช่ เลยเจ๊ง
เอาเลย
เพราะว่าไปประกบกับโควิดพอดี
อืม
ไปโดนโควิดพอดีแล้วก็
เจอวิกฤตโควิด
ขายอะไรไม่ได้ใช่ใช่ครับ
แล้วไปยังไงต่อเนี่ยพอเจอวิกฤตโควิด
ทูทีมอเตอร์ไบค์เข้ามาถ่ายนะบุญช่วยประเทศไทย
อ่า
เข้ามาถ่ายปุ๊บเราก็ได้เห็นแล้วมี contact กันแล้ว
ครับ
ใช่เขาก็ได้เห็นเขามาถ่ายในร้านแล้วจากนั้นอ่ะ เขาอ่ะมาโพสต์ว่ารับสมัครตากล้อง
ครับ
ที่ทำรถเป็นนิดนึง ผมก็เลยได้ยื่นใบสมัครไปใช่
เอาอะไรมัดใจเบสิก
ผมเป็นช่างที่น้าบุญช่วยประเทศไทยนะครับที่พี่มาถ่าย
โอ้โหนี่มันมาจากโอกาสเราในครั้งแรกที่เรียกว่ายอมที่แบบไปทำงานแลกความรู้
<laughs> ใช่ ครับ ใช่ครับ
ไม่เอาตังค์
ใช่ครับ
ก็ได้โอกาสในการไปทำรถขาย
ใช่ครับ
แล้วก็ยังได้โอกาสทำโปรไฟล์เนี้ย
อ่า
มาเสนอเพื่อที่เข้าช่องซึ่งช่องเขาก็ต้องบอกว่าเป็นช่องใหญ่นะมีคนติดตามเป็นล้าน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถือว่าถ้าเป็นช่องสองจังหวะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มีสี่จังหวะด้วยก็ถือว่าเป็นช่องที่เรียกว่ามีชื่อเสียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาตอบว่าไง
เขาตอบมาตอนแรกเขาหายไป2 วัน
หายไป2 วัน
เขาติดต่อกลับมา
ครับ
รับนะคะเข้ามาสัมภาษณ์งานได้เลยอะไรเงี้ย ก็ไปสัมภาษณ์แต่ว่าคราวเนี้ยดันมีปัญหาตรงที่ว่าผมอยู่บางนาแต่เขาอยู่นนทบุรี
อืม อ่าไกลกันเนี่ย
ใช่ แล้วช่วงนั้นไม่มีตังค์ ช่วงนั้นไม่มีตังค์ผม
ครับ
ขับรถไปหาไม่ได้ผมต้องนั่งรถไฟฟ้าไปก็คือเวลานัดงานผมจะต้องเผื่อ2
อ่า
ชั่วโมงไปตลอด
นัด
ใช่
นั่งรถไฟฟ้าไป
ใช่นั่งรถไฟฟ้า
เรียกว่าเป็นความพยายามที่ข้ามเมืองเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ข้ามเมือง
จากบางนาข้ามไปนนทบุรีนี่โอ้โห2
ใช่ครับ
ชั่วโมงในการเดินทาง
ใช่สอง ใช่สองชั่วโมงครับ
ทำอย่างนั้นอยู่นานแค่ไหน
ทำอย่างนั้นอยู่ประมาณสักปีหรือ2 ปีนี่แหละผมจำไม่ได้ประมาณนี้แหละประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งหรือ2
ครับ
ปีนี่แหละ
แล้วซึ่งช่องเนี่ยก็ต้องมีการเดินทางไปถ่ายทำคลิปนอกสถานที่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ไปหมดเลย
ก็ไปใช่ไปก็ไปด้วยหมด
ทำหน้าที่อะไรบ้างในช่อง
ทำหน้าที่อะไรบ้างแต่ก่อนนี้เป็นตากล้อง
ตากล้อง
นักแข่งรถ
นักแข่งรถ
เป็นช่างให้ช่อง
เป็นช่างให้ช่องด้วย
แล้วก็คิดคอนเทนต์
คิดคอนเทนต์ด้วย
ตัดต่อไปยัง
ตัดต่อยัง
จะตัดต่อด้วย
ตัดต่อด้วย
ใช่ตัดต่อด้วยแล้วก็เนี่ยประมาณนี้แหละอ่ะอัพโหลดยังไม่ถึง
อัพโหลดวิดีโอ อ๋อเขาอัพเอง
ใช่ใช่ ใช่ประมาณนี้โดยประมาณนี้แล้วก็
อืม
contact ติดต่อสื่อสารอะไรเงี้ยมีบ้าง
อ๋
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าทุกอย่างของให้เธอแล้วนะ
ทุกอย่างให้เธอแล้วใช่
เออ
เหลือกดอัพโหลดคลิป
คือ ทำทุกอย่าง
ประมาณนั้นครับ
ที่เรียกว่าเราอยากเรียนรู้เหรอ
ใช่ผมอยากเรียนรู้
คืออยากถามว่าอยากเรียนรู้หรือว่ามันจำเป็นต้องทำหรือยังไง
ผมอยากเรียนรู้ด้วย
อืม
ใช่แต่บางอย่างผมก็ไม่ได้อยากเรียนรู้แต่ก็ทำไปเพราะก็แค่อยากรู้เฉยๆนั่นแหละมันก็โดยรวมก็คือแค่อยากรู้นั่นแหละใช่
อืม แต่ว่าโดยปกติเนี่ยหลักๆเราก็เป็นคนที่แบบคิดคอนเทนต์ให้กับทุกช่องที่เราทำงาน
ใช่ครับใช่จะคิดคอนเทนต์ให้กับทุกช่องที่ทำ
มีไอเดียมีคอนเซปต์ยังไงแบบว่าในการคิดว่าเอ๊ะวันนี้เราทำอะไรดีอย่างเงี้ยเพราะว่าในการทำครีเอทีฟนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับใช่ครับ
บางทีบางคนก็อาจจะเจอทางตันบ้างอะไรบ้างเราสำหรับทองดีเนี่ยทำยังไงถึงคิดคอนเทนต์ออกถึงมีไอเดีย
ครับ คอนเทนต์ผมมองภาพรวมใหญ่
อืม
ผมจะไม่มองเฉพาะกลุ่ม
ครับ
ผมจะมองภาพรวมว่า ไม่ใช่แค่กลุ่มแว้นผมจะมองกลุ่มแว้นกลุ่มตลกกลุ่มพวกวัยรุ่น taste ดีอะไรเงี้ยหลายๆกลุ่มมารวมกันแล้วเอามา adapt ใช้ให้อยู่กับแว้นได้
อืม
ให้อยู่กับแว้นได้โดยที่คนข้างนอกดูเราได้ด้วยใช่ผมพยายามจะยัดตรงนี้เข้าไป
ครับ
แล้วก็คอนเทนต์ต่างประเทศแบบที่จะพยายามใส่เข้าไปคลิปสั้น
ซึ่ง ตอนนี้ก็เรียกว่ามาทำงานอยู่กับทาง
ใช่ครับ
ตั้มเอสเคละ
ใช่ครับพี่ตั้มเอเคใช่ครับ
ก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับประมาณนั้นแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเติมมาคืออย่างเช่นแอปพลิเคชันเรื่องให้ผมคิดให้ผมดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่
และในส่วนของ คู่หู
คู่หู
อย่างโกในบรรยนต์นะก็มีสัมภาษณ์ไปแล้วหนึ่ง
อ่า
EP
ครับ
นะ เป็นยังไงบ้างได้มาจับคู่กับพี่โกในเขาเนี่ย
ใช่ ก็ดีดีดีขึ้นเลยครับคือผมอะเคยถ่ายคอนเทนต์เจอเขาอยู่แล้ว
อ่า
ผมรู้สึกชอบการเล่นมุกเขา
ครับ
พี่ตั้มบอกว่าอยากได้อีกคนนึงผมตอนนั้นผมอยู่จีนผมโทรสายตรงเลยโกได
อืม เรามาก่อนเหรอ
ผมมาก่อน
อ่า
ผมดึงสายตรงไปเลยโกไดมาทำงานกับผมเถอะ นะใช่เพราะว่าเราอะคอนเทนต์เราอะเข้ากันได้มุกการรับมุกอะไรอย่างเงี้ยเข้ากันได้
อืม ทำไมต้องเป็นโกใน
เขามุกเขาเฉียบมุกเขาเฉียบแล้วประกอบกับว่าผมชอบวิธีการตัดคลิปของเขาเพื่อเอามา adapt ใช้กับผมได้แล้ววิธีการนำเสนอวิธีการตลกอะ หน้าตาเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
ความนิ่งของหน้าอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ความนิ่งของหน้าใช่ ผมก็เลยได้ขอเขามาผมขอนะอันนั้นผมขอร้องให้เข้ามาเลยนะ
โอ้โห ก็เรียกว่าเป็น mix and match ที่เรียกว่า
ใช่
โอ้โห ทำให้ ช่องทางของ SK นี่เรียกว่ามียอดวิว มีคนกดไลค์กดแชร์ติดตามเยอะมากขึ้นไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับมีมากมีเยอะขึ้นมากเลย
พอใจในผลงานตัวเองไหม
พอใจในผลงานไหมอ่ะจริงๆอ่ะถ้าในระดับเนี้ยผมพอใจแล้วนะแต่ว่าเพียงแค่ว่าเวลาผมได้ระดับนี้ปุ๊บผมจะตั้ง
ครับ เป้าต่อไป
เป้าต่อไป
เรียกว่าเป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปจริงๆมีอะไรที่แบบว่าอยากจะฝากถึง
ใช่ครับ
FC แฟนคลับไหมเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเราอาจจะอยู่เบื้องหลังมานาน
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่เบื้องหน้าเพราะว่าทำเบื้องหลังควบคู่กันไปด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับก็อยากจะบอก FC ว่าอย่าพยายามให้ผมไปขับรถแข่งมากเลยผมอยากเลิกขับแล้ว ใช่เพราะเขาจะชอบบอกว่าพี่ทองดีจะกลับมาขับไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบบอกอย่างนี้แต่ผม
อ๋อ คือบอกไว้ตรงนี้เลยว่าคือถ้าไม่ได้จำเป็นไม่ได้อยากจะไปขับ
ไม่ได้อยากขับ
เฮ้ยแต่เขามีเรื่องรุ่นอินฟลูเอนเซอร์ของ NGO นี่
ไม่ขับดีกว่าน้ำหนัก 60แล้วใช่
เอาเลย ไอ้นี่ล่าสุดแล้วก็มีผลงานในการขับรถเลสซิ่งด้วย
ใช่ครับใช่
ได้ผลงานอะไรยังไงมา
ได้เป็นรองแชมป์ประเทศไทยครับในรุ่น mini bike mini sport open สูบนอน
นี่ก็เป็นการแข่งปีแรกเหมือนกัน
ปีแรกครับเหมือนกันซ้อม 2 วัน
ก็ได้รองแชมป์ นักแข่ง24ชั่วไอ้48 ชั่วโมงอีกแล้ว
ใช่ซ้อม2 วันใช่
เออก็ ฝากถึงน้องๆที่แบบว่ากำลังอยากจะทำช่องอยากจะทำคอนเทนต์หรืออยากจะเป็นช่างว่าต้องมีแนวทางมีวิธีการยังไงแบบที่จะประสบความสำเร็จได้แบบเรา
ครับ อยากให้ยึดตรงกลางไว้ครับอย่าพยายามไปทางใดทางหนึ่งอยากให้ยึดตรงกลางไว้แล้วจากนั้นอ่ะพยายามจับทั้งสองทางอ่ะมารวมกัน
ครับ
ให้ได้มันจะเกิดเป็นสิ่งใหม่แล้วเราจะดังโดยตัวของเราเอง
อืม
ใช่
ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของตัวเองดูนะครับสำหรับ วันนี้นะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วถ้ามีคำถามที่อยากจะถามพี่ทองดีก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวลุงเอกก็จะไปถ่ายทำมาเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ก็มีการทำงานโคงานประสานงานกันอยู่เรื่อยๆนะ
ใช่ ได้ครับ ใช่ ใช่
ก็สำหรับ EP นี้นะลาไปก่อนนี้ครับไป let's go
ครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม we'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit King Brad.